สวัสดีจ้าแม่เกดด้วยจ้าตอนนี้แม่เกดมามามาถึง ไอ้ลานที่ที่วันวันซาดเพิ่นมาชุมนุมกันอยู่เนี่ยเนาะอันอันเวทีนะเบอร์สกุกเก้นนะ แล้วก็ ทางนี้ก็ อ้อมๆนี่ก็ที่ว่าป่าป่าสงวนป่า ที่เขามาพักผ่อนหย่อนใจกันนะเนาะหมู่ ทางทางอำเภอเพิ่นเฮ็ดให้ให้มาพักผ่อนหย่อนใจนะ อันนี้ก็ร้านอาหาร ร้านอาหารเพิ่นเพิ่นก็เปิดอยู่นะ ยามหนาวเพิ่นก็เปิดอยู่ แล้วก็ หั่นละเวทีที่วันวันวันซาดที่ พากันมาย่างเดินพาเหรดน่ะเนาะทุกหมู่บ้านมาผสมกันอยู่นี่แหละคนเต็มหั่นล่ะเนี่ย เนี่ยคนเนี่ย นี่ล่ะแล้ว หันก็เดี๋ยวแม่เกดสิพาไปย่างไปเบิ่ง โอ้ติดหมาเพิ่นละติ ว่า ติดหมาเพิ่นละติก็ เดี๋ยวแม่เกดสิเบิ่งดีๆว่าสิบ่ให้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 มัน มันถึกหมาเพิ่นน่ะเนาะ โอ้มันหนาวหลาย หนา หนาวหลายอันอันนั้น อันนั้นแม่ยายหนูแม่ยายหนูเราก็มานำพี่สาวพี่สาวแม่เกดนี่แหละแม่แม่ยายหนูไทยร่มเราก็มานำ อันนั้นส่วน ไอ้ที่ที่เล่นเด็กน้อยนะเนาะที่ ที่ไอ้ ครอบครัวพากันมีพากันมากินอาหารนะมากินอาหารแล้วก็มาเล่นอีนั่นนี่นี่พระ นั่นนี่แหละ อันนี้ เดี๋ยวแม่เกดสิพาย่างไปเบิ่งข้างล่างพาย่างไปข้างล่างเด้อ หนาวแม่เกดก็เว้าผิดเว้าถูกไป หนาวหลายแล้วขี้ศพมัน <laughs> ห่มบ่ค่อยลงเด้อ พี่น้อง เด้อน้องๆก็ ขวอันนี้ละหนาวหลายแล้วก็อุณหภูมิมัน มันก็ลบสิบกว่าอยู่หั่นล่ะเนี่ยมื้อนี้ก็ได้ แล้วก็แม่เกดก็สิลุ้นลองเบิ่งว่าอยากให้อยากให้น้องๆเบิ่งนะว่า อันเมืองที่แม่เกดอยู่นะเป็นลักษณะแบบใดเป็นนั่นแบบใดน่ะเนาะ นี่แหละความหลังความเก่าความหลังแม่เกดก็เคยอยู่ เคยอยู่นี่แหละอยู่เฮียมเฮียมไปเนี่ยอันทางเทิงไปหั่นมันก็เป็น ก็เป็นบ้านแม่เกดที่เป็นเป็นในตลาดน่ะเนาะอันเนี้ย ในตลาดน่ะก็ว่า เออถ่ายให้เบิ่ง ก็บ่ไกลก็ย่างมานี่ สองนาทีย่างกลับขึ้นมาจากบ้านแม่บ้านเก่าแม่เกดน่ะแม่เกดก็เคยอยู่นี่สิบ สิบปีพุ่นละ ก็มาย่างมาเล่นอยู่นี่แหละ ย่างมาเล่นอยู่นี่แหละพุ่นน่ะไม่ใช่หนูเราย่างออกหน้าไปแล้ว แล้วก็คันมันยาม ยามแล้งยามเผ็ดออกเนาะคันมันหิมะเวิดแล้วก็ มันเดือน เปิดเดือนแปดเดือนเก้าก็เห็ดก็สิออกก็มานี่ละมาเก็บเห็ดมา หยังกันอยู่นี่ล่ะ ทางพุ่นก็เป็นเป็นป่าใหญ่เนาะ อันเบิดสกุกเก้นเนี่ยเป็นป่าใหญ่ทางพุ่นก็ เห็ดหลาย เดี๋ยวคันมันยามเห็ดออกก็ไม่เกไม่เกตก็สิ มานี่ล่ะที่มาพา มามาไทยมามา นั่นให้เบิ่งสิพามาเที่ยว อันขาวๆพุ่น ขาวๆพุ่นก็คือว่าบึงบึงน้ำจืดน่ะเนาะบึงน้ำจืด เป็นทะเลสาบที่ว่า เอ็นน้ำดื่มในในหลายอำเภออยู่ละแวกนี้น่ะ อืมเนี่ย ไม่เกตสิพาไปเบิ่ง ก็ ป่ากว้างเนี่ยป่าเนี่ย ป่ากว้างป่าเนี่ย ที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนใน ในในนำในอำเภอในในเมืองเนี่ย ในเมืองเนี่ย ก็ โอ้ว่า อัน อันทะเลสาบทะเลสาบนี่ก็สิก็เป็นน้ำแข็งหั้นล่ะเนาะขาวพู้นน่ะ เออขาว ก็สิย่างไปสิฮอดบ่หนทางเอิ้นมันก็สิ ก็สิย่างบ่ฮอดดอกว่าก็ สิลองเบิ่งสิลองลุ้นเบิ่งว่าอินเทอร์เน็ตเอ่ออัน มือถือของแม่นี่มันสิมันสิ มันสิน็อกก่อนบ่ เพราะว่าก็มันเย็นหลายอะเนาะคันมันเย็นหลายแล้วมันสิน็อกนะ ก็ ให้มันน็อกไปก็มันหายไปแล้วก็ หั้นล่ะเนาะก็บอกไว้ก่อน ก็มัน หมดเสียงเว้าแม่เกดแล้วนะเอ๊ะ